จิตวานิรุชันติเตสัง
เริ่มแล้วเต เออ
วูปะสะโม
สวัสดีครับ
สุโข
เร็วไหม สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่งานฌาปนกิจศพของคุณแม่ประมวลนะครับ คุณแม่แอดมิน คุณแม่พี่ลำไยนะครับผม
ครับก่อนที่จะประกอบพิธีในลำดับต่อไปนะครับทางคณะเจ้าภาพก็ได้รับเกียรตินะครับ จากนักแสดงชื่อดังนะครับ มาลำส่งสการลำส่งดวงวิญญาณของคุณแม่ประมวลชัยธงรัตน์นะครับ โดยได้รับเกียรตินะครับ จากทางคุณแมนจักรพันธ์จากระเบียบวาทะศิลป์นะครับ ในชื่อจริงของท่านก็คือคุณจักรพันธ์เครือน้ำคำนะครับเป็นจะมาทำนะครับให้พี่น้องนะครับส่งสการและก็ถือโอกาสให้พี่น้องได้รับฟังนะครับ โดยการประสานงานของคุณลำไยชัยทองรัตน์นะครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับ
ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าและก็สวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ กระผมพระเอกหมอลำขวัญใจแฟนๆแมนจักรพันธ์จากทีมงานระเบียบวาทะศิลป์เมื่อนี้ได้รับฉันทานุมัติจากทางคณะเจ้าภาพให้มาล่ำส่งดวงวิญญาณของคุณแม่ประมวลชัยธงรัตน์หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับผมโอมนะโมเป็นที่ตั้งโอมธัมมังเป็นที่เพิ่งคุณพระสงฆ์เพิ่นนั้นเป็นผู้ตั้งโลกากว้างจังคอยมี โอ้ย เพิ่นว่าความตายนี่มันแขนคอสุบาทยาง ตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจังว่ายัง บ่มีไผเหนี่ยวรั้งความเกิดแก่เจ็บตาย การเสียหายงัวควายไฮ่นายังหาพอ นี่ละเนาะคือคุณแม่ประมวล ชัยทองรัตน์นี่ละเจ้า ลาสังขารคืนบ้านเพิ่น โอ้ย มันเจ็บปวดเนาะเหลือเกิน กันน้ำตาลงสู่ท้อง ลูกหลานฮ้องดอกคำไห้ กันน้ำตาไว้บ่ได้ ถึงใจสั่นเนาะควรหาย แม่ได้ไปลาลับ เจ้าต่าวคืนหนอเมืองฟ้า ลาลูกหลานไปเมิดเกลี้ยง ยินแต่เสียงแม่ฮ้องสั่ง ลูกแม่เอ๋ย ก่อนสิไกล แม่ขอสั่ง ให้ลูกฟังแม่เว้า นางเฒ่าให้อยู่ดีคำเอ๋ย อย่าได้มีความหาย แม่นสิเป็นหรือตาย อ้ายกับน้องอย่ามองคุณ ให้อดทนอย่าว่าวุ่น ให้แต่งบุญคอยสร้าง นางเฒ่าให้จื่อจำคำเอ๋ย แม่ขอลาลูกเต้า อย่าได้ห่วงมารดา ซาสิมาสิขอคืน มาร่วมดมทอมเจ้า แม่ไปเนาเมืองฟ้า ส่วนบุตรตาจำความสั่งแน่เด้อ น้ำตาลิไหลหลั่ง เวรกรรมยังลูกหลานทำต่อเจ้า อภัยให้อย่าใส่เวร อย่าได้เป็นบาปหายกับผู้อยู่ดอกทางหลัง ลูกหลานฟังคำสอน บ่อนแม่เฮาเคยเว้า บ่อนใดผิด ลูกหลานขอขมาเจ้า มื้อนี้เฮาได้มาส่ง ดวงวิญญาณแม่ประมวลนี่ละเจ้าได้โง่ขึ้นสู่วิมาน โอ้ แม่เอ๋ย แม่จ๋ กไป อาลัยท่าน ความรักนั้น แม่มีให้ ไม่เสื่อมสูญ แม่ จากไป ลูกนี้ไม่ลืมคุณ อย่าว่าวุ่น รักคุณแม่ ชั่วนิรันดร์ โอ้ยคอยไปถึงสัน สวรรค์พมอย่าได้ห่วง พระคุณแม่อันใหญ่หลวง ลูกบ่ลืมสิจือไว้ วิญญาณเจ้า อย่าห่วงเลยเด้นอ เอ้ย เด้อแม่ เอ้ ยกราบขอบพระคุณหลายๆครับ
ครับ ลำดับนี้ทางตัวแทนคณะเจ้าภาพนะครับคุณลำไยชัยทองรัตน์ ก็จะนะครับ ด้านหน้า คุณแมนครับ เจ้าภาพก็จะมอบซองนะครับเป็นการเป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ม่วนอยู่เลยครับคนละคนกันน้ำตาไหลผมก็ซึ้งอยู่ แต่ว่ากลับไปพ้อกันถ้าเพิ่นหนาหันนะครับผู้ใดสิฟ้อนใส่เพิ่นอยากจับมือเพิ่นนะครับมางานนี่บ่สะดวกแต่ว่าถ่ายรูปได้นะครับ ไปพ้อกันอยู่ในงานบันเทิงรื่นเริงซะเนาะงานแบบนี้ก็ บ่ค่อยนะครับปานใด นะครับบ่อยากสิพ้อในบทบาทแบบนี้ตามจริงการแสดงด้านหน้าเวทีนะครับผมก็ติดตามเพิ่นนะครับผมเข้าใจว่าเพิ่นมีน้ำปลาร้าของแม่นพร้อมเด้น้ำปลาแดกจะตำบักหุ่งนะครับแม่นครับเพิ่นว่านะครับหน้าตาดีเสียงดีหุ่นดีอยู่นี่สิแพ้เนี่ยแต่ผมผู้เดียวนะครับ <laughs> ผมมาเปิดหน้ากากรู้สึกเปิดหน้ากากรอก็เพิ่นนะครับอ๋อนะครับในนามของคุณแมนนะครับก็จะมอบเงินช่วยเหลือนะครับให้กับทางตัวแทนเจ้าภาพคุณลำไยนะครับในนามของคณะเจ้าภาพกราบขอบพระคุณนะครับคุณแมนลำลำรวยๆหุ่งเด้อลูกหลานเลยนะครับ ครับ ลำดับต่อไปนะครับก่อนที่จะ ประกอบพิธีนะครับทอดผ้าบังสุกุลไทยก่อนที่จะนะครับ ทำการฌาปนกิจ หลายร่างสังขารของคุณแม่ประมวลโกบานไอ้คุณแม่ประมวลเทวรักษ์
สวัสดีครับ
นะครับ ผู้สึกว่าได้เศร้าอยู่ พิธีกรก็ได้
สวัสดีครับผม
นะครับ
มื้อนี้มาลำส่งดวงวิญญาณของ
ก็จะบอกพิธีเดียวกันเป็นหายแล้วทำไมคิดเรื่องเลย
แม่พี่ลำไยแม่แอดมินบ้านแม่นนะครับขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึง
แต่ยัง บ่อยากนอนเลยน ก็ยังมีผู้ฟังอยู่เด้ สงสัยฟังหมอลำเลยมีผู้ฟัง
สวัสดีทั้ง 400 คนนะครับ
เลยว่าบ่ผิดนะครับ มีผู้ฟังอยู่นะครับ
ฮอด
ต่อไปก็จะเป็นการ
เจริญเวลาแม่นสาธุครับผม
นะครับ เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณของ
มื้ออื่นมื้อฮือก็สิไปของอีเมต้อยทางอุดรนะครับ อีเมต้อยอยู่
จำนวนนะครับ เก้าชุดด้วยกัน
อัมพวาปี จังหวัดอุดรนะครับผม
ลำดับแรกนะครับ ทางคณะเจ้าภาพขอเรียนเชิญท่านกำนันพงศักดิ์
เสียใจนำ
พงพา
มีแต่งาน ช่วงนี้มีแต่งานขาวดำ
อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด
งานขาวดำที่จริง
เป็นผู้ทอดผ้า
มันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะ ความแก่เจ็บตายนะครับ
ครับ และกราบนิมนต์ท่านพระครูโอภาส
เด้อครับ
ธรรมาภิรมย์ เจ้าอาวาสวัดทุ่งสว่าง
ที่เฮ็ดมื้อนี้ก็ให้พี่น้อง
ไปลอง
บอกให้พี่น้องนำนะครับ เอาส่ำนี้เนาะครับผม เดี๋ยวจั่งใดสิมาไลฟ์ใหม่นะครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม ขอบคุณครับ